สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินพี่น้องครับพี่น้องนี่ก็แปลงร่างมาได้พี่น้องนี่ได้เวลาทุบพี่น้อง ได้เวลาทุบแล้วครับเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันว่าทุบยังครับผม พี่น้องนะ นี่เป็นตรงนี้แล้วพี่น้องที่ว่าที่ว่าไว้ในคลิปพี่น้องนะ ที่ตอนสักหน่อยไล่สดนะครับเนาะ โอ้อิหลาบ้านหน้าทุบเองเลยครับผม
จ้า สวัสดีครับพี่น้อง
ครับไปอิหลาบ้านหน้า ครับเดี๋ยวสร้างน้อยท้ายคลิปแล้วก็ทีทุบซอยกันพี่น้องมานี่ นี่ครับ เอาแผงหน้าลงก่อนนะครับเนาะเพราะว่า มันจังจะออกง่าย
ดาวชาแนล
ครับผม
เริ่ม
ประมาณนี้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อนทุบ แล้วก็ล้างทุบไปเรื่อยๆเป็นช็อตเป็นช็อตพี่น้อง ครับผม ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวสร้างน้อยเก็บภาพให้เบิ่งครับก่อนจังสิไปทุบซอยกันพี่น้อง เบิ่งพี่ละ บ่ทุบบ่ได้เด้พี่น้องเบิ่งในพี่น้องนะบ่ทุบบ่ได้เพราะว่ามันเป็นจังซี่ปวกหลายครับผมปวกหลาย ปวกหลาย ทีมงาน แม่ครัวทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับเนาะร่วมด้วยช่วยกัน ครับผม ทุบออกก่อนหลังคาเอาไว้ที่หลังครับผม เข้าแรงจังออกมันจะบ่ฮ้อนแดดนะครับเนาะ หลังคาไว้ตอนเย็นๆค่อยรื้อออกเอาปูนลงก่อนพี่น้อง นี่สร้างสร้างน้อยครับอีหลาบ้านหน้าเป็นสร้างก่อนได้พี่น้องตะกี้ก็เฮ็ดนี่ล่ะพระปุ่นนะครับพี่น้องก็แม่ต่อย ตะกี้เฮ็ดงาน โอ้ประสบการณ์มาอยู่พี่น้องเฮ็ดงานดู เดี๋ยวก็ปูนเลยพี่น้อง <laughs> แต่ว่ากันดี ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องค่อยเฮ็ดไปเรื่อยร่วมด้วยช่วยกัน ครับผม น้องหิวมันก็มาให้กำลังแรงครับ อีหลาบ้านหน้าอันนั้นสาวจอยครับผม แม่เตี้ยครับผมหลาบ้านนาชาแนลทีมงานเก่าพี่น้องทีมงานแม่ครัวคือเก่าแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยว ตั้งน้อยกะทิขออนุญาตไปทุบก่อน แล้วก็ค่อยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วครับเนาะโอเคครับผมไปพี่น้องไป กำลังแรงใจให้ด้วยครับเด้อ ด่าไปเลย น้ำเนี่ยน้ำ โอ้ปวก นี่แค่เดี๋ยวปวกกินมาเลยพี่น้องปวกกินมาเลย ปวกครับ
นี่นะคะปวก
ลุกขึ้นลุกขึ้นปวกละ นี่เต็มอยู่นี่ โอเค
นี่นะคะทุบเขามาหอดนี่แล้วนะคะ
แมน
ทุบค่ะ
ทุบกันนะไม่ทุบครับพี่น้องเป็นกำแพงให้ทุบออกสองฝั่งนี่บอบอ เพี่น้องแล้วค่อยติดตามชมพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆไปครับผม เสร็จแล้วหนึ่งแข็งเยี่ยม โอ้กอดหมดเลย โอ้พี่น้อง สร้างมือกันพี่น้องมาเนี่ย <laughs> กินข้าวหวานแล้วพี่น้องวันนะ มือกันไม่กินข้าวหวานอีกพี่น้องนะ
เติมพลังบ่
เติมพลังก่อน
เอาไป
โอ้สุดยอดครับผม แข็งเป็นแข็งนะครับเนาะแต่ว่าบ่ได้ฟ้าเลยพี่น้องเขาคอยทุบไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ค่อยๆทุบไปบ่ได้ฟ้าครับผมไปเรื่อยๆครับผม
น้ำแข็งเขามีบ่
สุดยอดครับผมร่วมด้วยช่วยกันครับทีมงานคุณภาพของเฮาพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังทีมงานแม่ครัวนะครับเนาะ เพื่อแรงแรงใจให้ด้วยนะครับเด้อครับแม่ต้อยแม่ต้อยสิเลี้ยงอย่างน้อสร้างเนาะบ่เนาะ
ให้กำลังแรงใจสร้างค่ะเลี้ยงน้ำซ่า
เลี้ยงน้ำซ่าพี่น้อง <laughs> แม่ต้อยเลี้ยงน้ำซ่าสร้างครับผม
น้ำซ่าพ่อได้มีแห้งตอนทุบ
ครับ อันนั้นนี่ลาบ้านหน้ากับส่งลิงพี่น้อง สร้างหน่อยบ่ได้ส่งทางหน่อยทุบอยู่ครับผมผู้ลามาแรงครับพี่น้อง
นั่งนั่งพลิกอยู่บัสทาค่ะ
ทุบจนมือแดง ทุบจนมือแดง
ครับผมแบบนั้นนี่พี่น้อง เมื่อยแล้วก็พักพักเศร้าเมื่อยก็ลุยต่อพี่น้องจังซี่ล่ะครับผมบ่ได้พาวแต่ว่าคุณภาพออกมาคือว่าเราต้อง save กับของพอนะครับเนาะเฮาให้ฟ้าวบ่ได้นะครับเป็นปูนนะครับใกล้กระจกพร้อมเฮาค่อยๆทุบครับผมคอยติดตามพี่น้องว่า
เปิดมาหาเจ้าของในเปียงพัดลม
<laughs> โอเคนะครับเนาะคอยติดตามนะครับเด้อว่าทุบบ่แล้วเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องโอ้มือสั่นพี่น้องนะเห็นบ่ ทุบปืนสั่นเลยครับผม ให้พี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อันนี้ใกล้สิแล้วแล้วครับผม นี่ ซ่อนนึงแล้วซ่อนนึงใกล้แล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ต้องเอาปูนออกก่อนนะครับจะทุบได้ค่าปูนครับผม ไงพี่น้องไงต้องใส่แมส ครับผมทีมงานคุณภาพพี่น้อง แบบดีพี่น้องแบบดีครับผม หนึ่งบานเสร็จไปแล้วครับหนึ่งบาน ทางนี้ทุบแห้งมาเลยครับผมเพราะว่ามันใกล้กระจกพี่น้องนะเราต้องระวังนะครับเนาะระวังกระจกด้วยแล้วก็ save ตัวเองด้วยครับผม ตัวนี้บ่ได้เทียมนะพี่น้องตัวนี้ใช้ได้ครับผม <laughs> ใช้ได้ยังดีเหมือนเดิมตัวนี้ปวกไม่กินนะครับเนาะ ล้างไม้ไว้จะใส่เก็บไว้ของจำเป็นครับผม เครื่องซักผ้า เอาแผงนี่ลงแล้วตั้งสีเอาเครื่องซักผ้าออกก่อนพี่น้องจะดิทุบก่อนทุบห้องน้ำน้ำได้ครับเนี่ย ห้องน้ำก็ทุบด้วยครับผมข้างบนก็รื้อออกหมดเลยทางกระสีครับผม รื้อออกหมดเลยครับผม นี่ครับผม โอ้ยสั่งหน่อยเมื่อยพี่น้อง เพราะว่าใส่แมสน้ำพี่น้องนะเพิ่งผ่านกระจกแล้วพี่น้อง ใส่หน่อยใส่แมสน้ำครับผมมันหายใจบ่อิ่มเพราะว่ามัน มันไงครับบ่ใส่มันไงครับพี่น้องโอ้นะครับเนาะ ท่านนั้นบ่ได้โทษหรอกพี่น้องครับเป็นกำแพงครับผมท่านนั้นกำแพงไม่ได้ทุบ ทุบแค่ฝั่งนี้แล้วก็
ฟังนี่เลย
ฝั่งนี้ไม่ได้ทุบพี่น้องไม่ได้ทุบฝั่งนี้ไม่ได้ทุบครับผมนี่ <laughs> เดี๋ยวบอสเสียให้ทุบก็ได้เท่านี้ ครับฝั่งนี้ออกหมดเลยห้องน้ำครับผม ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือครับผม นะพี่น้อง ทีมงานเฮา ทุบแห้งมันเสียแค่กระจกพี่น้องเขาคอยทุบ ตรงนี้เทคนิคได้พี่น้องทุบว่าได้พูดทุบว่าเปลี่ยนเสียฟงใช้ตากับของครับผม ต้องผู้มีประสบการณ์นะครับน้องทุบได้ นี่นะครับค้อนปอนตัวนี้ค้อนปอนพอการได้ครับเฮ็ดนี่ พอการเฮ็ดให้ทีมงานเพราะว่าสร้างหน่อยเอาตัวนี้ไปทุบกุฏิวัดคนเฮ็ดกุฏิวัดใหม่พี่น้อง สร้างหน่อยก็พอการก็เอาค้อนปอนตัวนี้ล่ะลุย พอการเฮ็ดค้อนปอนเอาแต่เฮ็ดพอการพี่น้องนี่ ครับผม ถ่ายบรรยากาศรอบให้เบิ่งพันครับพี่น้อง เป็นออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศ ครับพี่น้อง อันนี้ก็เริ่ม กะเสร็จไปแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะ ทั้งของน้ำเขาก็ทุบไปแน่นะครับผมเศร้าเมื่อยครับผม เศร้าเมื่อยก็ได้ ถ่ายบรรยากาศภาพรวมให้เบิ่ง นี่ครับ ก็ถือว่าเกือบแล้วครับปูนครับผมมันนี้ก็ที่ทุบปูนออกให้เบิดแล้วก็ที่เก็บนี่ครับ เก็บปูนออกวันอื่นตั้งแต่ได้รื้อหลังคาพี่น้องวันนี้ พวกนี้เช้ามารื้อหลังคาอีกรอบหนึ่งเป็นแบบว่าเป็นอีกแบบอีกรอบนึงพี่น้องวันนี้คือว่าทุบปูนมือต่อไปก็รื้อหลังคาครับผม นี่ครับ บอสใหญ่ใจดีสั่งรื้อหมดเลยครับผมคือว่ามันเก่าแหละพี่น้องก็เอาออกนะครับเนาะนี่ครับผมบรรยากาศประมาณนี้พี่น้อง ครับ ครับวันนี้ ก็ที่ขอปิดคลิปไว้ก่อนครับพี่น้องครับพี่น้องวันนี้สร้างน้อยก็ที่ขอปิดคลิปไว้ก่อนนะครับเนาะขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยเป็นกำลังใจให้ช่องสร้างน้อยพาเพลินมาตลอดครับผม ครับพบกันคลิปหน้านะครับเด้อสุดท้ายนี้สร้างน้อยขอขอบคุณหลายๆครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม